ความจริงวิกฤตประชาธิปไตย 27 ประเด็นที่สังคมไทยต้องการคำตอบ อันนี้เป็นไม่ว่าจะ วันนี้หรือว่า ในอนาคตข้างหน้าเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยการค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยอยู่ ตลอดไปนะครับเราเห็นว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นในบ้านเราจะเห็นว่ามีหลาย ๆ เรื่องนะฮะที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เรื่องของการดำเนินการของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะให้คำอธิบายหรือมีคำตอบหรือความจริงที่แท้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ประเด็นเป็นสิ่งที่วันนี้นอกเหนือจากความจริงวิกฤตประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะครับการที่จะแก้ปัญหา เรื่องของการที่รถไฟพนักงานรถไฟหยุด เดินหรือว่าปัญหาชายแดนภาคใต้ปัญหาเรื่องของ เขาพระวิหารกัมพูชาหรือปัญหาเรื่องของมาบตาพุธ76 โครงการที่มีการ เรื่องของสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะมีมุมมองเราจะมีทางออกอย่างไรวันนี้เป็นโอกาสดียิ่งที่เราจะได้พูดคุยกับ คุณจาตุรนต์ฉายแสงนะครับซึ่งเป็นผู้เขียนความจริงวิกฤตประชาธิปไตยในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจาตุรนต์ฉายแสงครับ เชิญครับ โอเค ครับ ก็โทษทีผมอาจจะ <laughs> มาสายไปนะครับขอประทานอภัยอย่างยิ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะให้มองหลังจากที่ออกหนังสือความจริงวิกฤตประชาธิปไตยออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ผลการตอบรับเป็นอย่างไรแล้วก็สังคมได้รู้ความจริงอะไรมากน้อยแค่ไหนจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็ความจริงอันนั้น ยังคงเป็นความจริงที่ จริงแท้หรือว่าเป็นความจริงที่ยังถูกตั้งคำถามจากสังคมอยู่ครับ
ก็ การตอบรับผมคิดว่า ดี
ครับ
มากพอสมควรนะครับคือหนังสือที่เป็นเล่มเนี่ย
ครับ
พิมพ์ไป6 ครั้ง นะครับแล้วก็ในหลายๆร้านก็
ครับ
หาซื้อไม่ได้แล้วเราก็ยังแก้ไม่ได้แล้วเพราะว่า ส่งกระจายไปแล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนหนังสือเสียง น่าเสียดายตรงคนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก
อืมครับ
ที่ผมสัมผัสเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นคนส่งข้อความมาทางอีเมลทาง Facebook Twitter หรือเจอกันเนี่ยนะคนที่ได้ฟังจะชอบ
ครับ อืม
คนที่ได้ฟังจะบอกว่าชอบมากและมีประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าน่าเสียดายตรงคนรู้จักหนังสือเสียงน้อยในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีหนังสือเสียงกันเป็น
ครับ
เต็มไปหมดนะเขาเอาหนังสือที่มีชื่อเสียงหนังสือในอดีตหนังสือในปัจจุบันมาทำเป็นหนังสือเสียงเยอะ ตรงนี้ยังไม่ทราบจะแก้ยังไงเพราะว่าการจะไปประชาสัมพันธ์มากๆลงทุนประชาสัมพันธ์มากๆมันก็จะค่าประชาสัมพันธ์มันจะมากกว่าค่าหนังสือ
ครับ อืม อืม ครับ อ่าฮะ
นะ
ครับ
ส่วนหนังสือภาษาอังกฤษ เพิ่งออกมา
เป้าหมายการออกหนังสือภาษาอังกฤษนี้ต้องการอะไรต้องการเอาความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ชาวต่างชาติ
ให้ชาวต่างประเทศได้ทราบเพราะว่าก็จะมีนักการทูตนะมีคนทำงานในกระทรวง
ชาวโลกได้รู้เหรอฮะ อ๋อครับ อืม
ในสถานทูตต่างๆก็จะมาถามว่ามีภาคภาษาอังกฤษไหมเพราะว่าเขาให้สตาฟเขาเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ อ๋อครับ ครับ อืม
แต่ว่าย่อๆนะเขาได้ใจความแต่เขาบอกว่าถ้าแปลทั้งเล่มได้ก็จะดี
ครับ
ก็มีทีมงานที่สนใจจะแปลก็เลยร่วมมือกันเขาก็แปลให้จนแปลแบบคำต่อคำนะครับ
ครับ ครับครับ
แปลจนเสร็จ
อืม
ตอนนี้แปลเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไปเปิดตัวที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศประมาณ
ครับ อ๋อ
ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านี้นะครับ
อืมอันนั้นก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็น โดยทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าก็ได้รับการต้อนรับถ้าเทียบกับหนังสือการเมืองทั่วไปก็ถือว่าน่าพอใจ
ครับ ครับเพราะว่าในหัวข้อ
นะครับ
27 ประเด็นที่คุณจตุรนต์เขียนไว้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นหัวข้อที่ทันสมัยและก็ยังอยู่ในเหตุการณ์ทุกๆเรื่องนะฮะแล้วมองว่ามันเป็นการมองและก็การ ทำความเข้าใจนะฮะในประเด็นที่คุณจตุรนต์เองก็มีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานเพราะงั้นมุมมองเหล่านี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งผมอ่านไปแล้ว
ครับคือผมคิดว่าเรื่องที่เขียนไว้เนี่ยนะครับยังไม่ล้าสมัย
อืม
ยังจะเป็นประเด็นที่พูดกันในสังคมไทยไปอีกเป็นปีๆแน่ๆ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ จะมีผิดไหมวิเคราะห์หรือคาดการณ์ผิดไหมมีอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าผิดไม่ถึงกับมากก็เช่นเรื่อง พันธมิตรจะตั้งพรรคไหม
อ่า
นะผมวิเคราะห์ไว้ว่า
ครับ
แกนนำทั้งหลายคงไม่ไปตั้งพรรค
ครับ
เพราะว่าอุดมการณ์ของพันธมิตร
อืม
มันขัดแย้งกับพรรคการเมืองและระบบพรรคการเมืองพันธมิตรเนี่ยเขาต้องการ
ครับ อืม อืม
ทำลายระบบพรรคการเมืองหรือทำให้พรรคการเมืองลดความสำคัญลง
ครับ ครับ ทีนี้พอพันธมิตร
แต่ว่าเขาไปตั้ง
ครับทีนี้พอตั้งแล้ววิเคราะห์ใหม่อย่างไรฮะพอพันธมิตรครับ
วิเคราะห์ก็ความจริงที่วิเคราะห์ไว้ก็ไม่ได้ผิดเพียงแต่ ประเมินอะไร ต่ำไปหรือสูงไปอยู่บ้างพอผมบอกไว้ว่า
อืม ครับ
ถ้าตามอุดมการณ์พันธมิตร ตั้งพรรคการเมืองไม่ได้
อืม
ข้อที่สองพรรคการเมืองนี้จะตั้งโดยแกนนำไม่ได้เพราะว่า แกนนำพันธมิตรทั้งหมดจะต้องติดคุกเนื่องจาก เขาไปยึดสนามบิน
อ๋อ
ทีนี้ผมประเมินผิดอยู่สองข้อข้อที่หนึ่งคือประเมินผิดว่าอุดมการณ์ของพันธมิตรมันเข้มข้น
ครับ ครับ ครับ
ว่าคุณบอกว่ามีอุดมการณ์ที่ไม่เอาระบบพรรคการเมืองแต่จริงๆอ๋อคุณไม่ได้ยึดติดอุดมการณ์อะไร
อืมครับ
ส่วนข้อที่สองประเมินระบบยุติธรรมประเทศไทยสูงไป
ครับ
นึกว่าจะต้องจัดการกับพันธมิตรจนปัจจุบันนี้ยังไม่จัดการ
ครับครับ
ก็เลยพันธมิตรเขาก็เลยมาตั้งพรรคการเมืองได้
ครับ อืมอืมครับครับ
นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินผิดไปสองข้อแต่ว่าโดยหลักๆแล้วผมก็ยังคิดว่าที่วิเคราะห์ไว้เนี่ย ตรงกับ
ครับ
ความเป็นจริงนะเพราะว่าต่อไปข้างหน้าถ้าพันธมิตรไปติดคุกจริงที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็จะถูกในที่สุดนะ
ครับครับ ครับอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากความจริงที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยและความจริงที่เกิดขึ้นกับการเมืองกับประเทศไทยเวลานี้เนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานมากเนี่ยมองทางออกของวิกฤตประเทศไทยตอนนี้อย่างไรทั้งวิกฤตสังคมความมั่นคงแน่นอนประชาธิปไตยนี่ก็เป็นวิกฤตอยู่แล้วนะมองอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเศรษฐกิจเราจะเริ่มต้น <coughs> มีแสงสว่างที่เราจะมีความหวังได้ไหมฮะ
คือผมวิเคราะห์ในหนังสือว่า ถ้ากติกาเป็นอย่างนี้ถ้ารัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
มีความไม่ยุติธรรมนะ ความขัดแย้งในสังคมจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ลดลง และความขัดแย้งทางการเมืองนี้จะทำให้ รัฐบาล คือรัฐบาลปัจจุบันนะ
ครับ
อยู่ในสภาพที่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าต้องเป็นหนี้บุญคุณฝ่ายต่างๆที่มาช่วยกันตั้งรัฐบาล
ครับ ครับ
มีอยู่ในบทเรื่องต้นทุนของสังคมไทยที่กว่าจะได้มากว่าจะได้รัฐบาลอภิสิทธิ์มา
ครับ ครับ
สังคมไทยต้องเสียอะไรไปบ้างเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือ รัฐบาลนี้ก็จะกลายเป็นรัฐบาลที่เป็นหนี้บุญคุณหลายฝ่ายต้องตอบแทนเขาไปหมด
อืม ครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาอะไรได้เพราะว่าไม่ได้คุมกระทรวงสำคัญนะ
ครับ
เวลานี้ก็เป็นลักษณะนั้น ทีนี้มันไม่ใช่เป็นแค่นั้นว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้เพราะความอ่อนแอความไม่มีเสถียรภาพ
ครับ
คนไม่อยากมาลงทุนแต่ว่า ในนี้ไม่ได้พูดไว้ตรงๆแต่ก็พูดไว้เรื่อง
อืม ครับ
ความไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมนะแล้วก็เกิดความขัดแย้งในสังคมขัดแย้งทางการเมือง
อืม อืมอืม ครับครับ
และ ในนี้ผมพูดเรื่อง การเคลื่อนไหวของพันธมิตรเนี่ยเขาต่อต้านอะไร
ครับ
ผมตั้งประเด็นไว้ว่าเอ๊ะคุณยึดสนามบินนี่เท่าคุณจะปิดประเทศหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็บอกว่า สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นกับประเทศซึ่งมันจะตรงข้ามกับการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาที่เขาล้มรัฐบาลกับล้มระบอบประชาธิปไตยก็คือว่า
ครับ ครับ
ต้องสนใจที่จะอยู่ในโลกาภิวัตน์
อืม
ร่วมมือกับต่างประเทศ
ครับ
อันนี้ผมวิจารณ์ว่าการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาที่ล้มรัฐบาลและล้มระบบไปเนี่ย
ครับ
เป็นการเคลื่อนไหวที่ ต่อต้านโลกาภิวัตน์ต่อต้านการที่ประเทศไทยจะอยู่ในโลกแห่งการแข่งขัน
อืม
แล้วก็ถึงขั้นบางส่วนเป็นเรื่องต่อต้านการพัฒนา
ครับ
เวลานี้ถ้าเราดูนะเรื่องที่พัฒนามา เราจากที่เป็นมิตรกับกัมพูชาสมัยผมเป็นรองนายกนะ
ครับ
ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลการช่วยเหลือกัมพูชา